ตรงนี้เจ็บไหม
ไม่ ก็ตึงๆ อย่าปล่อยให้เป็นเยอะถ้าเป็นเยอะแล้วมัน
ถ้าเราปล่อยให้เป็นเยอะเวลาดูแลแผลมันจะดูแลแผลนาน
ท้ายๆมันงอเข้าติดเนื้อ
เราก็ต้องตะไบตรงนี้ลง
สอนหน่อยนะ
เนี่ยค่ะเนี่ย หาตะไบอะตะไบตรงนี้ลง กดลง
ตะไบ
ตะไบความที่มันหนาเป็นที่มันเป็นสันนะคะ
รับ
ลง ขูดลงตรงเนี้ย ขูดผิวให้มันบางลง
ขูดผิวของเล็บใช่ไหม
เล็บที่หนา ตรงเนี้ยค่ะ ขูดผิวเล็บตรงที่หนาให้บางลง เมื่อก่อนเราอาจจะอยู่ตรงนี้ เล็บมันก็จะค่อยยาวออกมาดันออกมาเนาะ แต่ถ้าเกิดเล็บหนายังไงก็ต้องกรอ ตะไบ
สอนหน่อยแล้วกันนะ
ก็นี่ไง เอื้อมถึงได้อัดไง เอื้อมจะได้ส่งไป
อ๋อครับ
อ่า ที่เอื้อมอัดเนี่ย หากันกะ เอ่อ หาแบบของคมๆอะค่ะ ขูดตรงสันเนี่ยให้บางลง
ของคมที่ตะไบเล็บนะ
เออ
ขูดให้มันบางๆ
เป็นเหมือนคมคมคล้ายๆคมมีดอะค่ะ แบบอย่างเงี้ย เหล็กแหลมเนี่ยก็ได้เนี่ย มันจะขูดได้ มันจะคม ขูดตรงสันให้มันบางลง เวลา เวลาเราใส่รองเท้ามันจะได้ไม่โดนกดทำให้เจ็บ
ใช่
สีดำนี่ไม่รู้ว่าเคยผ่านการอักเสบมาหรือเปล่า
มันขึ้นมามันเป็นเชื้อราหรืออะไรผมก็เอายาทานะ
ยาอะไร
ซื้อมา
ยาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกลงในเฟซ ซื้อมามีมีแนะนำไหม
เออ พี่เอื้อมอยากให้ใช้ยาพวกนั้นต้องไปซื้อที่ร้านขายยาค่ะ
เดี๋ยวบอก
บางคนใส่ยาแบบนั้นมากเป็นน้ำ แล้วมันทำให้อักเสบ
อืม
แค่นี้เอง
เอาไปเยอะงวดที่แล้วโอ้โหลึกเลย
โอ้งวดที่แล้วนี่
ร้องลั่นเลย ลึกมากเลย
อืม โล่งไหม
โล่งแล้ว
โล่งไหมแค่นี้
โล่งแล้ว เจ็บนิด
อาจจะเป็นเพราะเราไปใส่ยาน้ำอะไรนั่นแหละ
แอลกอฮอล์ได้ไหม พวกแอลกอฮอล์พวกนี้หรือไม่ได้
เดี๋ยวพี่อ้อมบอกหลังคลิปแป๊บนึง
ไอ้นี่ขูดได้ไหมเนี่ยผมก็มี
ได้ก็ตะไบตรงนี้ให้บางลง
อ๋อโอเคเนี่ยผมมีอยู่ชุดผมก็เคยมาใช้อยู่
เนี่ยค่ะ
อ๋อรู้รู้แล้ว อันนี้รู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้ยังเจ็บไหมโล่งไหม
โล่งแล้วครับ อืมให้มันบางลงเลย
ใช่ที่เราเจ็บก็เพราะว่าโดนกด
ใช่ใช่ครับ